สวัสดีครับ พบกันยามเช้าๆวันนี้ วันที่ 6 เมษายน 2568 นะครับ เข้ามาดูสวนผักกันยามเช้าๆพามาดูกรีนคอสนะครับ ตรงนี้ ยามเช้ามืดก็ได้เก็บ ให้ลูกค้าไปบ้างบางส่วนนะครับวันละนิดวันละหน่อยไม่เยอะครับ ก็ยังหาลูกค้าประจำอยู่คนไหนสนใจ นี่ เช้าได้เก็บถุง2ถุงนะครับ เก็บไม่เยอะเรายังไม่มีลูกค้า <laughs> ก็พามาดูสวนกันนะครับ ว่ากันไป สำหรับความชอบนะครับสำหรับใครจะปลูกไว้กินนี่ก็ได้นะครับ พามาดู นี่ก็เป็นกรีนคอสนะครับสวยๆอันนี้ก็เก็บได้แล้วนะครับเนี่ย งามๆกันเลย เป็นดงกรีนคอสตรงนี้ ส่วนตรงนี้จะเป็นฟินเล่นะครับฟินเล่ยังตามเพื่อนนะครับยังตามหลังเพื่อนเพราะว่าเขาจะโตช้าถ้าปลูกในรุ่นเดียวกัน นี่เลยครับ คนไหนชอบกินผักใบสีเขียวๆกันเลยนะครับ สวยๆกันไป มุมนี้ก็จะเป็น เรดโอ๊กนะครับเรดโอ๊ก ใบออกเด้งๆเลยครับสีแดงๆกันไป เลย สำหรับใครชอบกินผักจะปลูกไว้กินเองนะครับผมก็มีได้ทำคลิปการปลูกนะครับเป็นแบบ การเจาะกล่องโฟมหรือว่าจะเป็น ปรับค่าน้ำผสมปุ๋ยอย่างนี้นะครับ ก็ลองไปเลื่อนดูเอานะครับคลิปเก่าๆก่อนหน้านี้ อันนี้จะเป็น กรีนคอสเดี๋ยวถัดมาตรงนี้นะครับถัดมา ตรงนี้จะเป็นเรดโอ๊กครับเรดโอ๊กก็ตามมากำลังเติบโตเหมือนกันนะครับ ในส่วนตรงช่องนี้ก็จะเป็นอนุบาลอยู่นะครับรอย น้ำปุ๋ยอยู่ ให้ดูเรดโอ๊กกันนะครับนี่เรดโอ๊กรู้สึกว่าค่อนข้างจะเยอะกว่าเพื่อนตอนนี้แดงเต็มสวนกันไปเลย สวยๆนะครับ ช่อสวยๆใหญ่ๆกันไปเลยกำลังโตนะครับ ตอนนี้ ตามหลังกันไปไล่ๆกันนะครับ เดี๋ยวไปดูมุมนู้นนะครับพาดูบรรยากาศนะครับ วันไหนถ้ามีกิจกรรมในการ ผสมปุ๋ยหรือว่าทำอะไรก็จะทำให้ดูคลิปเก่าๆก็มีนะครับลองไปเลื่อนดูกลุ่มนี้ก็จะเป็น อนุบาล2นะครับ อันนี้ก็เพิ่งได้ลงปลูกจริงมีอนุบาลอยู่ ก็รอกล่องกันนะครับกล่องภาชนะกล่องบางอันก็ยังไม่พอ ครับ กรีนคอส ครับตรงนี้ก็เป็นอนุบาลอยู่นะครับก็กำลังรอกล่องนะครับตรงนี้โตมากแล้ว ต้องการแยกกล่องเลยแล้วนะครับกรีนโอ๊กสวยๆเลย ต้องรอกล่องปลูกรอรุ่นเก่าๆออกไปนะครับ นี่เรดโอ๊ค ให้ดูบรรยากาศยามเช้าๆนะครับสำหรับคนที่มีพื้นที่ไม่เยอะก็สามารถปลูกได้นะครับ5กล่อง6กล่อง อันนี้ก็พื้นที่ไม่เยอะเหมือนกันเดี๋ยวพาไปดูอีกมุมนึงครับ อันนี้เพิ่งขยายออกมาตรงนี้ยังไม่มีชั้นวางนะครับ ก็วางตรงนี้ไปก่อน ไม่มีชั้นวาง แล้วก็จะมีอีกมุมนึงนะครับตรงนี้เป็นมุมทำงานนะครับเก็บ ล้าง อุปกรณ์เก็บผักนะครับเวลา เก็บส่งลูกค้า อันนี้ ย้ายมาขยับมาตรงนี้อีกเหมือนกันนะครับ ก็วางตรงนี้ไปก่อนนะครับชั้นวางยัง ไม่ได้ทำตอนนี้นะครับก็ ยังไม่มีเวลากันตอนนี้ ก็จะเป็นผลพลอยได้ก็คือเป็น น้ำทิ้งของปุ๋ยเก่าจะมาเป็นส่วนอยู่ตรงนี้อีกชุดหนึ่ง ครับ ก็น้ำก็จะมาทิ้งตรงนี้นะครับไหลมาหรือว่า ส่วนที่เราไม่ใช้ก็จะมาอยู่ตรงส่วนตรงนี้ก็เป็นปุ๋ยบำรุงไปกับพืช พวก ใบตะไคร้ต้นตะไคร้ต้นกล้วยพวกนี้นะครับพริกหรือว่าจะเป็นมะเขือนี่ผสมผสานไปนะครับ นี่เป็นผลพลอยได้ ใบโหระพา ครับประมาณนี้นะครับ เช้าๆแบบนี้ จะเอาคลิปมาให้ดูกันทุกวันนะครับ จะอัปเดตให้ดูกันเรื่อยๆคนไหนชอบผักชอบความสวยงามผักใบสีเขียวๆครับชอบกินชอบปลูกปลูกไว้กินเอง ปลูกเพื่อเป็นรายได้เสริมแบบนี้ก็ลองปลูกกันดูนะครับหรือว่าเพื่อนๆผ่านไปผ่านมาแถวนี้หรือว่าใครมีข้อมูลข่าวสารแลกเปลี่ยน ความรู้ซึ่งกันและกันได้นะครับใต้คลิปใต้คอมเมนต์ได้เลย ครับ นี่เลย แดดดีๆนะครับวันอาทิตย์อย่างนี้เดี๋ยวแดดก็เริ่มออกกันแล้วอากาศก็ร้อนนะครับ แต่ผักเราชอบแบบนี้ครับชอบแดด ก็คลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับพบกันคลิปต่อไปฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วย ขอบคุณนะครับ